ที่นี่หมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีค่ะ ที่นี่เราเป็นหมู่บ้านนะคะ หัตถกรรมเล็กๆ ที่เราทำงานเราทำกันมาเนี่ยประมาณ เกือบ50 ปีแล้ว จากโรงงานด้วยนะคะ แล้วก็มาทำเองที่นี่เนี่ย30 กว่าปีแล้ว ก็เป็นกลุ่มเล็กๆ เป็นชุมชนเล็กๆค่ะ เรา มี สมาชิกเราเกือบ150 คน ในสมาชิกแต่ละบ้านเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มเมื่อก่อนเราไม่ได้เป็นกลุ่มนะคะ ตอนหลังเนี่ยเรามาจัดตั้งกลุ่มกัน เป็นกลุ่มหมู่บ้านก็มี5หลังคาเรือน อย่างบ้านสังวานเซรามิกเนี่ยเขาจะเป็นคนปั้นที่เห็นเนี่ยค่ะ ก็เป็นช่างใหญ่แล้วก็จะปั้นพวกของเนี้ย แล้วก็ส่งมาให้พวกเราเขียน แล้วก็พวกเราก็จะเขียน ที่เห็นพวกนี้เป็นงานฝีมือหมด เป็นงานปั้นฝีมือ แล้วเบญจรงค์เนี่ยมันจะมีหลายแบบนะคะ อย่างเงี้ยลายสมัยรัชกาลที่9นะคะ ที่เห็น อย่างเงี้ยเป็นโอท็อป5ดาว เป็นโถใบใหญ่ที่มีการผสมผสานกัน ระหว่างเหนือกับทางภาคกลาง คือผสมผสานกันเรื่องโถรูปทรงต่างๆเนี่ยออกแบบดีไซน์โดยช่างไทย แล้วก็เป็นศิลปะของไทยเราจริงๆนะคะ คือสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่าเบญจรงค์เนี่ย ไม่ใช่ของเราเป็นของ จีน เราเนี่ยปักผ้าแล้วส่งให้ประเทศจีนทำแล้วก็ตีกลับมาในราชสำนัก เบญจรงค์เนี่ยจะอยู่ในราชสำนักเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเป็นศิลปะชั้นสูง แล้วเราก็ต้องส่งไปให้ประเทศจีนทำแล้วถึงจะตีกลับมา ปัจจุบันเนี่ยลวดลายต่างๆที่เราที่เห็นเนี่ยนะคะ อย่างเงี้ยลายสมัยรัชกาลที่2เขาจะเรียกคำว่าเบญจรงค์เบญจะคืออะไรเบญจะคือ5สีสีทั้ง5ก็คือดำแดงเขียวเหลืองชมพู นะคะ ถ้าสมัยต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยจะมีแค่5สีจริงๆ คือไม่มากกว่านั้น แต่พอมาสมัยรัชกาลที่5เนี่ยก็จะมีการมีลายขึ้นมาอีกก็คือสมัยนั้นก็จะมีเป็นลายเขาเรียกลายจักรี เป็นลายดอกเดลซี่ แล้วก็จะเป็นลายพระเจ้าหลุยคือพระองค์เสด็จปีพระเจ้าหลุยพอดี แต่ลวดลายต่างๆเนี่ยที่มาประยุกต์เข้ามา สมัยที่เยอะที่สุดนะคะ เป็นร้อยร้อยลายเนี่ยคือสมัยรัชกาลที่9คือสมเด็จพระนางเจ้า ท่านสนับสนุนเรื่องหัตถกรรม คือหมู่บ้านเบญจรงค์เนี่ย ต้องบอกเลยว่าเกิดจากจังหวัดสมุทรสาคร เพราะว่าโรงงานเสถียรภาพเนี่ยเป็นโรงงานใหญ่ที่ มีพนักงานเนี่ย 2,000 กว่าคน แต่ในหนึ่งในนั้นก็คือมีแผนกที่เขียนลาย อาจารย์สงวนรักมิตรท่านจะเป็นคนสอน อาจารย์อาแปะจากเมืองจีนท่านจะเป็นสอนพวกลายคาม ต้นกำเนิดก็คือเกิดจากจังหวัดสมุทรสาคร ที่เราได้เห็นที่เราได้เอามาอนุรักษ์จนกระทั่งมีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย เพราะเราเกิดจากที่นี่ หมายถึงว่าเบญจรงค์เกิดจากจังหวัดสมุทรสาคร ถึงทำให้มีชื่อเสียงในเรื่องการผลิตเครื่องเบญจรงค์ เรียกว่าถ้าใครนึกถึง อยากได้เบญจรงค์ไว้ตกแต่งบ้านหรือจะใช้ในงานสำคัญต่างๆหรือว่าจะให้เป็นของขวัญของฝากช่วงปีใหม่เนี่ยก็จะนึกถึงแต่หมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีเพราะที่นี่เป็นหมู่บ้านต้นแบบ แล้วเรามีตั้ง5หลังคาเรือนสามารถที่จะมาเลือก รูปแบบผลิตภัณฑ์เราต้องการแบบไหนอยากโชว์อยากใช้ มีทุกอย่างคุณอยากจะเอาลายสมัยรัชกาลที่2หรือว่าสมัยรัชกาลที่5จนถึงรัชกาลที่9และปัจจุบันรัชกาลที่10มีลวดลายต่างๆที่ สามารถจะให้คนที่ชอบชื่นชอบในงานศิลปะอันเนี้ยมาเลือกได้เลยแล้วที่หมู่บ้านเบญจรงค์ของเราเนี่ย เราต้องบอกว่าเราตกแต่งไว้สวยงามนะคะสถานที่สวยงามคุณเข้ามาเนี่ยคุณก็จะเพลิดเพลินแต่ละหลังแต่ละหลังเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะเป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คนที่เข้ามาดูเนี่ยเกิดความประทับใจในหมู่บ้านเบญจรงค์ของเราหมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีของเรา ลูกค้าที่ประทับใจมากก็เรื่องโครงการนะคะจะมีชาวต่างชาติมาทำกิจกรรมเพราะเรามีอีกอย่างหนึ่งคือการทำกิจกรรมอันนี้เป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติเพราะได้มา เขียนลายลงสีมาทำกับเรานะคะมานั่งทำกับเราแต่ก็จะมีค่าหัวหัวละ400ไม่ว่าจะเป็นทัวร์มาหรือว่าจะโทรเข้ามาหรือว่าจะมาดูงานอะไรพวกนี้ค่ะเขาก็อยากจะมาเห็นว่าทำไมหมู่บ้านเบญจรงค์ของเราเข้มแข็งเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลยแต่สามารถ ที่จะทำไม่ได้เลิกนะคะเราทำเป็น อุตสาหกรรมในครัวเรือนเลยแล้วก็เป็นหัตถกรรมที่ ทำให้เราภาคภูมิใจในหัตถกรรมตัวนี้อย่างเมื่อปี52นะคะปีที่พระเทพเสด็จมาที่เนี่ยท่านพาในร้อยจบลมา ท่านก็สั่งท่านรับสั่งว่าให้เราพวกเราเนี่ยช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะให้เด็กๆได้รุ่นหลังเนี่ยเขาได้สืบทอดศิลปะอันนี้เพราะถือว่างานหัตถกรรมพวกเนี้ยถ้าใจไม่เย็นจริงหรือไม่รักในงานศิลปะตัวเนี้ยไม่สามารถที่จะทำได้ อันเนี้ยทำให้เราภาคภูมิใจในเรื่องที่ว่า จากที่เราตกงานมาแต่เรากลับมาทำให้ หมู่บ้านเบญจรงค์ของเรามีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่ว อันนี้เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจที่สุด และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เรา รู้สึกว่า เราต้องถ่ายทอดพยายามถ่ายทอดให้เด็กนะอันนี้สำคัญเพราะว่า อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าไม่มีใครมาสืบทอด ภูมิปัญญาอันนี้มันไม่สามารถที่จะอยู่ได้เพราะฉะนั้นลูกหลานเราก็ต้องสืบทอดนะคะแล้วก็ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับเด็กๆ ที่เขาอยากเรียนรู้กับเรื่องพวกเบญจรงค์เนี่ยค่ะก็จะมีเข้ามาอย่างพวกเด็กเรียนจบก็อยากมา ทำเบญจรงค์มั่งอยากมาเรียนรู้มั่งเราก็รับนะคะถ้าเรามีเวลาเนี่ยเราก็จะรับเลยว่าหนูสามารถจะมาเรียนรู้แล้วเราก็สามารถที่จะถ่ายทอดได้ อันนี้ก็จะมีแต่ต้องบอกว่ามันน้อยนะคะคนที่มาเรียนหัตถกรรมเนี่ยหัตถกรรมเกี่ยวกับพวกนี้มันน้อยต้องใจเย็นๆจริงๆถึงจะสามารถทำได้ไม่เหมือนกับยุคเราเนี่ย สมาธิค่อนข้างที่จะดีหน่อยนึงก็อายุจน60 ฝ่าแล้วก็ยังสามารถที่จะเขียนได้70ก็ยังเขียนได้อยู่ถ้ามีแว่นตาเนี่ยสามารถที่จะเขียนลายได้แล้วลายแต่ละลายเนี่ยก็เสมือนเป็นครูช่างแล้วนะคะเพราะว่าถือว่าทำมานานแล้วก็เป็นครูช่างแล้วอย่างเราก็เป็นครูช่างแล้วอย่างเงี้ยในกลุ่มต่างๆของเราที่เป็นสมาชิกกันเนี่ยนะคะ เขาก็มีงานทำอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเดือดร้อนไหมก็ค่อนข้างจะเดือดร้อนแต่ว่าเราดีอย่างหนึ่งเราเป็นหมู่บ้านหัตถกรรมเราอยู่ในมันอยู่ในหมู่บ้านของเราเราไม่ต้องไปเช่าเขาไม่ต้องไปเสียค่าที่ค่าอะไรเนี่ย เราก็อยู่ได้โดยการที่แบบอยู่พอเพียงเราก็จะพูดตลอดเวลานะคะว่า ช่วงนี้มันลำบากคือคนก็จะไม่ใช้เงินกันไม่ออกไปซื้อของซื้ออะไรกันเนี่ยเราก็ช่วยกันประหยัดตัวเองแล้วก็ แต่มันดีอย่างหนึ่งค่ะเบญจรงค์เนี่ยมันอยู่นานๆหมายถึงว่ามันขายไม่ได้มันก็ไม่เป็นไรมันไม่ใช่ของเน่าของเสียไม่ใช่ของกินอะไรที่ยังทุนร้อนหายไปหมดแต่เบญจรงค์ยิ่งอยู่นานมันก็ยังมีมูลค่าของมัน มันสิ่งต่างๆที่หมู่บ้านเบญจรงค์ของเราได้ทำในวันนี้ ทำให้ชื่อเสียงของจังหวัดสมุทรสาครเป็นที่รู้จักของ คนทั่วไปเนี่ยก็ทำให้เราภาคภูมิใจแล้วก็อยากจะเสนอให้เด็กๆได้มา ช่วงปิดเทอมนะคะช่วงปิดเทอมเนี่ยให้คุณพ่อคุณแม่ก็พาเด็กๆเข้ามาทำกิจกรรมมาเรียนรู้ให้เขาเรียนรู้ตั้งแต่เด็กๆเลยมาสืบสานสืบทอดมากิจกรรมประมาณชั่วโมงนึงค่ะชั่วโมง2 ชั่วโมงไม่เกินแล้วก็ อยู่ใกล้กรุงเทพแค่นี้เองสามารถจะเดินทางมาได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะแล้วก็จะไปเที่ยวไหนต่อก็ได้ เพราะถือว่าทางนี้ก็ส่งเสริมอยู่แล้ว แล้วก็ จริงๆแล้วทุกต้นเดือนมีนาเนี่ยนะคะทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยแล้วก็หน่วยงานของ กรมพัฒนาชุมชนนะคะแล้วก็มีหน่วยงานของวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยที่เข้ามาสืบทอดอ่ะก็จะมีงานถนนคนเดินกัน3 วันมีงบประมาณมาให้แต่ช่วงนี้ติดโควิดนะคะติดโควิดก็เลยทำให้ งานของเราเลื่อนมาเรื่อยๆพอดีประเทศเปิดก็ งานก็จะมีเดือนตุลาเนี่ยค่ะ22 23 24 3 วันนะคะก็อยากเชิญชวนให้คนที่ชอบงานหัตถกรรมสวยๆงามๆมาดูแต่ละหลังแต่ละหลังเนี่ยซื้อเอาไปโชว์นะคะแล้วก็เอาไปใช้ได้มีทั้งโชว์ทั้งใช้เอาไปตกแต่งบ้านแล้วก็มาดู ความเป็นภูมิปัญญาของคนไทยว่าทำไมเบญจรงค์ของเราถึงได้มีชื่อเสียงระดับโลกก็ว่าได้นะประเทศเอาประเทศกันแล้วกันคือเราก็ภูมิใจคือเขาพูดอย่างนั้นนะคะว่าสวยสวยมากสวยมากคือฝรั่งเขาจะชื่นชอบว่า มันเป็นงานที่ ใช้มือทำจริงๆไม่ได้ใช้ลูกลอกนะคะไม่ได้ ใช้ลูกลอกเพราะฉะนั้นงานที่คุณเขียนเนี่ยมันจะเป็นงานของ ฝีมือล้วนๆเลย แล้วก็ การที่ได้มาเที่ยวในหมู่บ้านของเราเนี่ย ก็จะเลยไปเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครด้วยก็ได้นะคะเราก็มีเมืองประมงดงโรงงาน ลานเกษตรเขตประวัติศาสตร์เนี่ยเราสามารถจะซื้ออาหารทะเลกลับบ้านได้แล้วก็ไปต่อในหลายๆจังหวัด ก็ขอเชิญทุกท่านนะคะมาเที่ยวกันมาเที่ยวหมู่บ้านเบญจรงค์ของเราเราตกแต่งไว้แต่ละบ้านสวยงามค่ะต้อนรับเพราะว่าถือว่าเดี๋ยวจะมีงานแล้วก็จะลดเปอร์เซ็นต์ให้นะคะช่วงมีงานก็จะลดเปอร์เซ็นต์ให้ เราก็อยากให้คนไทยเราเนี่ย ได้ใช้ศิลปะ เห็นไหมคะสวยงามแต่ละชุดแต่ละชุดเราเห็นเราขนาดเราทำเนี่ยเรายังชื่นชอบในงานศิลปะตัวนี้เลยเพราะฉะนั้นคนที่ไม่เคยมาเที่ยวนะคะก็ลองมาเที่ยว เพราะว่าเราจะถามทุกปีเรามาจากไหนค่ะที่ก็มาจากเชียงใหม่มาจากใต้กันนะคะแล้วก็มาเที่ยวที่หมู่บ้านเบญจรงค์ของเราอันนี้เราก็ภูมิใจแล้วก็เรามีโฮมสเตย์รองรับค่ะใครอยากจะมาพักก็สามารถที่จะมาพักได้มาเรียนรู้ได้มาพักโฮมสเตย์ได้แล้วก็มาเป็นกลุ่มก็ โทรเข้ามาว่าอยากมาเพราะว่าถือว่าเปิดแล้วนะคะแล้วก็เราเว้นระยะห่างดูความปลอดภัยมีวัดอุณหภูมิมีเรียบร้อยค่ะสามารถที่จะเข้ามาเที่ยวได้อย่างปลอดภัยเลยเราตรวจทุกคนเลยนะคะเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพ นะคะไม่ไกลจากกรุงเทพแล้วเดี๋ยววันนั้นก็จะมีพวกขนมผลไม้ต่างๆเนี่ยเอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวนะคะก็สามารถจะซื้อกลับบ้านได้ ก็ แล้วก็ไปซื้ออาหารทะเลที่มหาชัยนะคะ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวเราดูพวกหัตถกรรมหมายถึงว่าคุณไปดูที่ขบวนการต่างๆเวลาเขาทำหัตถกรรมทำไม สินค้าเบญจรงค์เนี่ยมันถึงได้ราคาสูงนักนะคะต้องบอกเลยว่าสีทองที่ใช้นะขวดหนึ่งก็กับ 30,000 บาทสีแต่ละสีนะสีม่วงในกิโลละ 30,000 บาท เพราะฉะนั้นหัตถกรรมพวกนี้ สีเนี่ยเราจะบอกเลยว่าสีนะที่ใช้เนี่ยมันเป็นของต่างประเทศแต่ว่าดินที่เราใช้เนี่ยก็เป็นดิน3จังหวัดของเราระนองสุราษฎร์แล้วก็ลำปางดินดำดินขาวเนี่ยนะคะแต่ว่าพวกวัตถุดิบเนี่ยเรายังทำไม่ได้ก็เลยต้องซื้อจากต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูแล้วอยากจะทำกิจกรรมหรือว่าจะเดินภายในหมู่บ้านเนี่ยมีอาหารอร่อยมีกาแฟอะไรขายเนี่ยก็เชิญมาเที่ยวได้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยมาเดินเที่ยวกัน ขอบคุณมากเลยค่ะอยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ